กินฮอดป่ะกินฮอดแห้งป่ะ สบายดีสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุง เอฟซีทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยคือเก่าคือเดิมเด้อหากมาแต่งานแต่งพี่น้องเนาะ ยังบ่ทันละแก้ผมครับ ใครใครกินฮอดเด้กินฮอดแห้งเด้กินฮอดแห้งเด้ฮะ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 อืม ไห้บ่ลูกบ่เจ้าไห้บ่จักบ่เบิ่งแก้ในเสือนะฮ้อนบ่ ไม่ไม่แก้นะ ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่หรือหนาว หนาว ฮ้อนบ่หรือหนาว กินบ่ขนม เอาบ่ เอาบ่แม่แก้ให้ แก้ไอ้แก้นี่ กินเท่าไร กิน กินทำนี่เนาะ ใจก่อน ใจ ขอบใจแม่นะแม่ เอา เอาก็ลุงกินน้ำแน่น อืมเอาเอาไปใกล้แท้ลูกอะเอาไปใกล้แท้พอลุงเห็นอยู่โอ้ย เข้าไปใกล้กินกินกัดกิน กินแซ่บบ่ แซ่บบ่ บ่บ่ไม่เอาใส่หน่อย
ท้องมาหันท้องมาเปิดบ่ รู้แล้วไม่ได้สังเกต
ห่านจะทองบ่ อู้สังเกตว่าเปิดอยู่บ่วะ เปิดอยู่แล้ว ห่านห่านแล้วนี่บ่เปิดห่านแม่เม่นเนี่ย อ่ะ มันบานตัวนี้เอาตัวนี้เอา ครับบ่ มันเปื้อนให้ดูเลย อืมเปื้อนใช่ไหม เปื้อนเปื้อน อืม อากาศมันหนาวๆหนาวจังเลยเฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ ใช่ป่ะใช่ป่ะ
จับ แกะ
ใช่ป่ะ อยาก จะบ่เห็นเมื่อกี้ถ่ายคลิปลงลงเพลงอ่ะ เอาว่าขนมไหมอ่ะ หายผ้าไปหายผ้าไป อ่ะ หายผ้าเออปั่นหายผ้าเด้อหายผ้าเด้อ เอา หายผ้าปั่นหายผ้าไป มาปั่นแล้วป่ะ อืม อ่ะ กิน แซ่บแซ่บป่ะ แซ่บ อร่อย กินเพิ่นมักกินขนมปังแบบนี้พี่น้องเนาะแต่ว่าใส่มันนี่ บ่ได้ให้เพิ่นกินใส่มันมันหวาน เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เฮ้อ กินเอากินก็กินกินก็กินลูก แห้งบ่ได้เปลี่ยนเครื่องพี่น้องเนาะ มาแต่เพื่อนดอ เสียอันที่น้องอยู่ดีเอามาให้อันแม่ป้าฝากให้เนาะ ใส่แล้วเหมือนใส่เรียบร้อยแล้ว เอาบอลเอาบอลลงนี่เอาบอลนี่เอาบอลน้องเปรี้ยวนี่
เบี้ยว
มาบ่ เอาบอล กินก่อนกินกินนี่ให้อิ่มก่อน อุ้ยมัน หลายแล้ว ให้ชงมาหาแม่จ่อย อ่ะห้องอ่ะ
แต่ท้องก็ไม่บ่
ยัง เพื่อนแม่วิวเอ้า ไปไปแช่
ท้องไปดิ
อิ่มมาลูกขนมมา
เยี่ยม
อิ่ม
เยี่ยม
ฮะ
ก็ไปดู
อิ่มแล้วบ่อิ่ม มาแม่หา ขอบใจแม่ก่อน ขอบใจก่อนทูจาก่อนทูจาก่อน ทูจาก่อนลูกอะ ทูทูงามๆก่อน
อืม อืม
ขอบใจก่อนขอบใจก่อน
ไป
เออเก่งมากเออโดยโดยโดยอ่าอ่าแบบนี้นะแม่อยากให้เฮ็ดอ่ะ ขอบใจ ขอบใจก็เป็นเลยมาลูก ขอบใจ ไม่กินนะกินนะ ให้แม่กินนะให้แม่กินน้ำนะ ให้ผ้ากินน้ำนะให้ผ้ากินน้ำนะ ให้ผ้า อันนี้นั่นมีไปให้ผ้าไหม ปั่นให้ผ้าเด้อเอา ปั่นผ้าไปมึงรู้สิไปปั่นบ่ให้ผ้าไป อืมพาเอ้ยเอาแม่น้ำน่องนะนะ
อืมนะ กินครับ
เอาขนมในแพ่เอื้อยเอาขนมมา ปั่นเอื้อยไป
โอ้น่ะ
เออปั่นเอื้อยไป ให้พาเด้อ ให้พาเด้อเด้อ
ฮะ เออฮะใจเด้อ
ใจ
เออใจ
ใจติเด้อเอามากินมานี่ล่ะมากินมานี่ อีหล่ามากินมานี่อีหล่ากินให้อิ่มมานี่ เอาหลอนเอามาให้พาไว้หลอนไป เอาหลอนให้พาเด้อเอาให้พาไป เอา เอาไปให้พาเด้อหลอนเด้อให้พาไปลูกไป เอาน้องนะพา อืม มาพี่ลูกมาพี่บัดนี้ มา แซ่บบ่ เนี่ยมาบอกก็ลูกนี่แซ่บนี่ก็มาบอกนี่แซ่บบ่ แซ่บบ่แซ่บลูกบ่แซ่บ อืมแซ่บ แซ่บแฮงบอกบ่ นั่งลงนั่งลงอืมแซ่บบ่แซ่บเนาะ แซ่บมาเนาะ เอาบ่ เอาบ่ แม่ไปซื้อนี่หมักนี่ นี่หมักนี่ซื้อมาให้หลาน อืม เฮ้ยเฮ้ย เออ อืมอย่าเห็ดเปื้อนนะลูกหลานกินดีๆกินดีๆให้เห็ดเปื้อน ให้เห็ดเปื้อนอย่างนั้น อื
ไปไปกินข้าวเปียกกันเด้อค่ะ
ม อืม
ไปกินข้าวเปียกกันเด้อ
เออเออ หั่นอย่างทองบ่
เดี๋ยวสีป้า
มันมาจังขี้เอาลูกนะ มาก่อนนะ อืม มันไม่หอมแก้มมา แม่กินฮอดได้แม่ไปทำนี่กะกินฮอดเฮงไง อืม อืมชื่นใจเด้ชื่นใจเด้ อืมอืม ไปเห็นลูกหายน้ำดังก็กินนิ่งอยู่เป็นยังไงเนาะ อืม ไอ้เรายังไม่มาหนูเพื่อนเอ้ยบิว เอาจ่อยมาก่อน
เบ ล
อืม ไปว่าไปดินไปบิว
เบล
บิว
เบล
ไม่ได้หรอเอาอีกบ่
เอ๊ะ
เอาอีกบ่
เอ๊ะ
อ่ะ เอา บ่ล่ะ เอาขนมเจ้านะ อ่ะ อืม แกะบ่ แม่บอกกินอะไรแกะ เตรียมแล้ว แซ่บบ่ลูก แซ่บบ่ อืมขอบใจว่ะ ชนกันชนกัน ถูจาก่อน ถูจากงามก่อน เมื่อไร ถูงามถูแม่จะให้ ถูจ้าแบบนี้ก่อนถูจ้าแบบนี้ก่อน ถูก่อนแล้วว่ะ ขอบใจแม่ก่อนขอบใจแม่ก่อน อ่ะ เอาขอบใจก่อนถูจ้าก่อน ถูจ้าแม่ก่อน ถู ขอบใจ ถูก่อน ถูก่อนแม่เสียวให้ถูก่อนถูก่อนลูกอะบัดโบเฮ็ดถูก่อนไม่ได้เอาของนะเด้ออีหล่ะเด้อ ถู ถูอย่างนั้น ขอบใจมาดูใจ สีงอกแล้วบัด เอา ขอบใจกันลูก จะบอก กินได้ข้าวมื้อนี้นะ หืม ไม่ชอบนี่กินได้เติบพี่น้องไม่ชอบนะเอาป่ะแม่ อืม ชื่นใจ ชื่นใจ เอ้ยพาไปกินเพอระบาดนี่ แม่แก้เชื่ออะไรจังได้บัดนี่มันเป็นกระดุมดังพี่น้องเนาะมันต้องแก้สองคน มันเป็นกระดุมดัง สิแก้ก็ต้องถามและสาวมาก่อน เสือหนึ่งสองคน อะไรอีก เอาอะไรดอก มามาเนี่ยมา มาแม่กินเลยเรียกว่าอยากดี นี่กินแน่
เอ็ม
ฮะ
เอ็ม
อิ่ม อิ่มมากถึงบ่สองอันละ สองอันละ อืมอิ่มแห้งบ่ อิ่มแห้งบ่ ฮะ แซ่บบ่ แซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ ฮะ แซ่บบ่ แซ่บบ่ ฮะมาแม่กินนะ แม่กินดีกว่า เอาใช่ป่ะอิ่ม อิ่มก็มาปั่นกันกินดีกว่าอยากเด้ มันคืออีหยังอ่ะมันคืออีหยัง คืออีหยัง จุกนม ใช่หลอดนะลูก เฮียอะไร หลอดเฮียบอน ฮะ นี่เด้นี่นะนี่นี่ นี่ไว้นี่เอา นี่มีเหล่านี่ อาเชื่อน อาเชื่อนมาเฮือนมาซาน ฮะ ฮะ อะไร ให้แมวออกอ่ะ ขอบใจก่อน ขอบใจก่อนแม่จะเอาออกให้ ทุจ้าอย่างสิก่อน โอ้ยเตียวเอ้ย เอา มา พอแล้วลูก มันเฮียนะกินอ่ะกินดีดิ อิ่มบ่ หืมบอกอยู่อิ่มหืม อิ่มนะ เบิ่งมันใส่ให้ ใส่สองอันบ่ อ่ะ เอากินน่ะ อิ่มบ่ อิ่ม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 นอนเว้นอย่าบอกมานี่นอนเว้นไรหลังนอนเว้นไร ฮะ เดี๋ยวนอนเว้นนะบ่ มาแม่กินนะแม่กินนะ แม่กินนะ อืม มันย้อนนะเลยลูกสาว ป้อนกระเป็นนะ ใช่ปะ
เก็บ
แซ่บ อิ่มบ่ อิ่มหรือบ่อิ่ม เอาอยู่ อิ่มหรือบ่อิ่ม อิ่มเถอะ มาแม่ทำอิ่มนะ อิ่มบ่ ฮะ อิ่มหรือบ่อิ่ม มันห่อนอันมันมันถึกแหละเนาะพี่น้องหนาจนแดงห่อนห่อนแบบตะปาบมัน
เอา
อ่ะ มาสิกินนี่มา มันเหี่ยลูกมันเหนียวแล้วมันเหี่ยนะมันเหนียวนะ มันเหนียวนะ ฮ้อนฮ้อนฮ้อนแล้วเนี่ย เจ็บบ่ลูก
เจ็บ
หืม เจ็บบ่ เจ็บบ่ พอแล้ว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 ไปไปไป เอา อัดไว้ ไปไปใส่ตู้เย็นเม่นไป พอนะลุงเนาะกินได้เจ็บท้องเลยเห็นบ้ากะ บุหรี่นะมันเหนียวนะเฮ้ย ไป ไปไปล้างมือไป ล้างมือไป พอแล้วเนาะพอแล้วเนาะ อุ้ยเหนียว เหนียว เหนียวตุยตุย ตุตุตุ ตุตุตุตาติงติงตาติงติงติงตาติงติงเว้ยจับแม่วะจับแม่วะเว้ยมือเหนียวมือเหนียว ทัวใครคักแท้ ไปใส่
ดู
ทูอ่ะทูอ่ะทูอ่ะอ่ะทูอ่ะ อืมทู ทูเออ ทูจ้าทูจ้า อืมอ่ะอ่ะอ่ะบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน
ไป
ส่งจุ๊บพร้อม สิบอกสบายดีเห็นอะไรสบายดีบอกอยู่สบายดี อืมอ่ะยิ้มบายยิ้มบาย
ไป
บ๊ายบายโดย คิดฮอดแม่บ่
ไป
คิดฮอดแม่บ่แม่ไปบ้าน
โง่
เออฮอดคิดฮอดแฮงบ่
ตกบุญ
คิดฮอดแม่บ่
บุญ
อยากไปบุญบ่ บุญใช่หรอ
ป้า
บุญสไลเลอร์ผู้ บ่ มันบ่มีสไลเลอร์มื้อนี้นะลูกบ่มีบุญมื้อนี้ มีบุญแต่ว่านนี้
ไม่รู้ ดูดู
ทูทูทูโอเคโอเคไปไปเสียไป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 ล้างหน้าไปมุมแมมแท้ โอ้ยอย่าโอ้ย ค่อยสิเฮ็ดตัวเองแล้วนะ เพียง โอ้บ่เฮ็ดลูกหลานบ่เฮ็ดนั่นน่ะ เอ๊ะ วิไผสิตีแม่ อืม จริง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  เตะตึงตึงตึงเตะตึงตึงอืมอืมอืม หนุนเด้อ ไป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 โอเคโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยป้าจ่อยก็จะจบคลิปเพียงสนี้ก่อนขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเอ้ยที่เข้ามารับชมโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาเด้อคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดี จุจ้า บ่ตบหน้าเจ้าของเพราะมันหาวว่ามันหาวว่าเบิ่งแม่ช่วยหนาเลยแม่ทาครีมให้ นี่ด้วย ไปแล้วบ๊ายบายอ่ะปิดให้แม่นะปิดกล้องให้แม่นะปิด